ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกมฟีฟ่าไม่ใช่ <laughs> ยังหลงอยู่อีก FC ONLINE นะครับทุกคนผมไม่ได้ทำ สามสี่ วันเลยนะไม่ลงคลิปฟีฟ่าอีกแล้วไม่ลงคลิป FC ONLINE ไป สามสี่ วันเลยนะทุกคนขอโทษอภัยที่หายไปครับ ก็ติดสอบครับช่วงนี้ งานเยอะมากนะครับทั้งงานทั้งสอบโอ้โหว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> ไม่มีเวลามาทำคลิปเลยอ่ะวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมว่าจะทำนานแล้วนะแต่ไม่ได้ทำสักทีครับก็คือเสริมทัพเรอัลมาดริดของเรานะครับผมเป็นทีมรักอีกทีมหนึ่งนะครับต่อจากเลสเตอร์ซิตี้ก็มาเป็นเสริมทัพเรอัลมาดริดครับเหมือนเดิมครับเก็บ ที วาย ที เอส ครับผมแต่ในอนาคตน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่าแมดิสันมีปีใหม่มาแล้วเนาะก็คือปีอะไรวะยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู อะไรสักอย่างอะปีใหม่อะนะครับแมดิสันแต่แพงมากผมเข้าไปดูราคา หกหมื่น ล้านบวกหนึ่งอะแพงมากเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> นะครับอ่ะเข้าเรื่องครับคลิปนี้เป็นฟูลทีมเรอัลมาดริดนะครับหรือว่ารายการนะครับชื่อรายการเป็นเสริมทัพเรอัลมาดริดของเรานั่นเองนะครับทุกคนเป็นปีตั้งแต่ สิบเก้า ที วาย ขึ้นไปนะแล้วก็ปี ยี่สิบ ที โอ ที เอส นะครับประมาณนี้แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที เอส เดี๋ยวเรามาดูตามตำแหน่งทีละตัวเลยแล้วกันนะปีกซ้ายปีกขวาครับผมใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับหรือดิมาเรียครับผมที่จริงผมอยากใช้อ่ะแกเรตเบลอยู่นะแต่แกเรตเบลอ่ะมันไม่มีปีพวก ที โอ ที เอส ที โอ ที วาย ครับทุกคนก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวในอนาคตก็ต้องต้องเปลี่ยนแหละนะครับแต่ว่าราคาเบลนี่ก็บั๊กเหมือนกัน <laughs> บั๊กใช้ย่อยเลยนะราคาแพงมากอ่ะพลังแฝงตามนี้นะครับสองตัวนี้หน้าเป้าครับผมเป็นคาริมเบนเซม่าครับศูนย์หน้าบัลลงดอร์อีกหนึ่งตัวของเรอัลมาดริดนะครับกองกลางตัวรุกครับผมใช้เป็นมาตินโอเดกาดครับตามนี้เลยกองกลางอีกหนึ่งตัวครับผมจูดเบลลิงแฮมครับเก่งมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นดูไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่านะในเกมนะกองกลางตัวรับครับผมใช้เป็นคาเซมิโร่ครับแต่ในทีมยังไม่มีโมดริชกับโทนี่โค้ชนะเออยังไม่ซื้อครับกำลังเก็บตังค์อยู่ตอนนี้ได้ครบสิบเอ็ดคนเรามารีวิวเป็นคลิปแรกก่อนแล้วกันนะสำหรับเปิดรายการเสริมทัพนะครับเรอัลมาดริดแบ็กซ้ายครับผมใช้เป็นเตโอเฮอร์นันเดสครับส่วนแบ็กขวาใช้เป็นแดเนียลคาบาคาวครับผมประมาณนี้เลยเซนเตอร์สองตัวครับผมราฟาเอลวารานแล้วก็เปเป้ปอประมุขของเรานั่นเองครับพลังแฝงตามนี้เลยโกใช้เป็นเคเลอร์นาบาสครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปตะลุยแรงกันทุกคนมาดูกันว่าเรอัลมาดริดของเราในคลิปนี้ผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับอ่ะให้ดูแผนนิดนึงครับอันนี้คือแท็กติกนักเตะนะครับเทคนิคนักเตะใช้เป็น สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หรือเรียกกัน สี่สามสาม อ่ะง่ายๆเออ สี่สามสาม อ่ะประมาณนั้นอ่าแท็กติกแท็กติกทีมอ่ะแท็กติกทีมประมาณนี้เลยนะมีคนขอเข้ามาบอกบอกบอกว่าอยากดูแผนอยากดูแท็กติกอ่ะอันนี้ให้ดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับไปทุกคนเจอกันในแมตช์มาดูกันว่าจะเล่นได้ดีไหมนะครับไปครับ เบนเซม่าโอเค กระตุกมากทุกคน เล่นไม่มันเลย เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อุปสรรคเลย คือแม่งโคตรกระตุกอุปสรรคอย่างหนึ่งในการทำคลิปฟีฟ่าเลย
ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง
เอ้ย FC ONLINE ฟีฟ่าอีกแล้ว ช่วยเอาชื่อชื่อนี้ออกจากหัวผมทีดิ <laughs> บางทีผมก็หลงนะ ตั้งชื่อคลิปเป็นฟีฟ่าอยู่เลยนะ เออ แล้วคนดูก็
ปัดไม่ได้ครับนาวา
มาช่วยคอมเมนต์บอก ก็ขอบคุณด้วยนะครับ
Official has indicated at least four minutes of added time.
โดปั่นด้วยซ้ายคมๆโอ้โหไม่เข้า
โอ้โหน่าเสียดายโรนัลโดยิงออกไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
อุ้ยทำไมมันแหลกจังอ่ะทุกคน กระตุกมากเลยอ่ะ ถ้าไม่กระตุกนี่ได้หลายลูกแล้วนะ เอาจริง โอ้โห เบนเซม่ากู อุตส่าห์วิ่ง อุตส่าห์หาช่อง ส่งให้โดนโดเฉย จุดโทษดิ โอ้ไม่ได้ว่ะ เบลลิงแฮมซัดไกล โอ้โห อย่างคมครับลูกนี้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ซื้อไปหนึ่งดอก โอ้โห นานๆทีจะมีประตูครับ <laughs> เล่นยากนิดนึงครับทุกคน หน่วงมาก แหลกมาก
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
อันนี้ผมเพิ่งอัปเดตเลยนะ ผมเข้า เอ่อ เล่น เพิ่งเล่นมาแรกในฟีฟ่าหลังจากไม่เล่น อ่า ตอนลงคลิปล่าสุดไปอ่ะ นี่เพิ่งผมเพิ่งมาเล่นก็มันอัปเดตมา พออัปเดตมาแบบเป็นแบบนี้เลยอ่ะ แล้วเพิ่งเล่นตาแรกด้วยเนี่ย อันนี้ตาที่สองแล้วนะ แล้วแหลกเลยครับ อัปเดตมา อะไรกันครับเนี่ย เบนเซม่า ซัดมุมแคบ คาเซมิโร่ ว่าไง โอ้โห แม่งหน่วงจัดทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะครับ ถ้าไม่ไหวอ่ะ อาจจะไม่ได้ทำอ่ะถ้าคอมผมเล่นไม่ไหวแล้วอ่ะ
เหลืออีกเจ็ดนาที
น่าจะอีกนานนะ เก็บตังค์ซื้อคอมใหม่อ่ะ เบนเซม่าเติมมาจังหวะนี้ เบนเซม่าว่าไง เรียบร้อย ถ้าเป็นพี่เบนซ์พลาดยากอยู่ ถ้าหลุดมาแบบนี้ ไม่เหมือนดิมาเรีย ถ้า <laughs> เป็นดิมาเรียไม่เข้านะหรือว่าผมยิงไม่เป็นวะ
ประตูแรกของเกมนำหนึ่ง
โอเดกาดซัดไกล โอ้โห เชี่ยโคตรคม เชี่ยโอเดกาด กองกลางเรามีแบบ ตัวยิงไกลคมทั้งสามตัวเลยนะ คาเซมิโร่ โอเดกาด จูดเบลลิงแฮม โอ้ ดูการยิงหักข้อครับ คมมากลูกนี้ เอ้า ไอ้เหี้ยฝั่งเขาเหรอ ผมนึกว่าฝั่งผม เออ ล้ำหน้า นึกว่าฝั่งผม เสื้อมันดำๆไง ลืมดู คริสเตียโน่ เกือบล้ำหน้าแล้ว ดีนะวิ่งกลับมาอยู่ เบนเซม่า เอ้า เหี้ย ให้ดิมาเรีย โอเค เปิดแรงไปหรอเมื่อกี้หรือยังไง ทำไมไปไกลจัง การต่อบอล ดูการต่อบอลซะก่อน โอเดการ์ดมาแล้ว โอเดการ์ดมาแล้ว โอ้โห ดูการต่อบอลซะก่อนทุกคน นี่มันเอลกลาซิโก้ของจริง ไม่ใช่ ยุคกาลาติกอส ไม่ใช่ ยุคเด็กใหม่ไฟแรง
ทิ้งห่างไปไกลสุดกู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์
เลือกมาไม่ผิดหวังสักเท่าไหร่นะ ถ้า ถ้าไม่แหลกอะ เล่น เล่นได้สบายเลย บอกเลย ถ้าไม่แหลก เล่นได้สบายเอ้ย
เป็นซุปเปอร์เซฟ
สัญลักษณ์ทีมอะไรทุกคนเท่ยังวะ ไอ้เขียวๆอะ สัญลักษณ์ทีมเขาอะ เบนเซม่า เนี่ยผมชอบมากเลยแบบ ตัวที่เปิดแบบตัดหลังคู่แข่งอะ มันแบบเท่อะ เออ เป็นการส่งแบบ ถ้านึกถึงอะ นึก นึกถึงลูกส่ง พวกโทนี่โครส ลูก้าโมดิช เควินเดอบรอย อะไรเงี้ย แบบส่งตัดหลังกองหลังอะ
ยิงอีกแล้วครับเบนเซม่าโอ้โหดูเหมือนว่าจะไม่มีใครหยุดเขาได้ซะแล้วครับตอนนี้
คือดีมากนะครับ แบบนี้ผมชอบเลย แต่หายากมากในฟีฟ่าเอ้ยใน
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใสส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีเลยครับ
เอฟซีออนไลน์อะ หายากมากที่แบบตัวที่จะส่งตัดหลังกองหลังอะ ส่วนมากมันจะชอบ ชอบส่งไปตามช่องเว้ย แล้วมันก็ไม่ค่อยจะได้อะ เนี่ยต้องส่งตัดหลังแบบนี้ มันถึงจะเทพ มันถึงจะแบบเป็นแบบตัวที่แบบ เออ ตัวนี้ส่งบอลดีว่ะ อะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งทีมนั้น
เนี่ยถ้าไม่แหลกแบบเนี้ยโอเคเลย
ยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
แต่ก็มีบ้าง มีกระตุกนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เรานำแล้ว เราสบายแล้ว ตอนเนี้ย ไม่ต้องซีเรียส โซซีลงซีเรียสแล้ว จูด โอ้โห ไม่เข้า จูดยิงใกล้ไม่เข้าว่ะ ต้องยิงไกลๆว่ะ สำหรับจูดเบลลิงแฮม ต้องลูกยิงไกลว่ะ ต้องลูกยิงไกลว่ะ อือหือ ไม่ค่อยหนีมือเท่าไหร่ นี่มันต้องเปิดตัดกองหลังแบบนี้ แล้วก็ไหลมาที่เบน เอ้า เชี่ย ระดับเบนเซม่า โอ้โห จูดเบลลิงแฮมตัดมาให้โดอย่างสวย แล้วโด โดเปิดเข้ากรอบเขตโทษอย่างสวย ยิงหลุดกรอบเฉย อะไรวะเนี่ย ระดับโรนลโด เอ้ย ระดับเบนเซม่า ไม่น่าพลาดนะ ลูกแบบเนี้ย ม้วนมาหนึ่งแล้วปั่น แล้วเสร็จโรนัลโด โอ้โห เรียบร้อย อย่างสวย เครดิตลูกนี้ให้โอเดการ์ดเลยครับ อย่างเทพ เออ ทุกคนสำหรับคลิป อ่า มีคนขอเข้ามานะ คลิปสอนยิงฟรีคิกอะ ผมไม่รู้จะสอนยังไงวะ เนี่ยกระตุกอีกแล้ว เอาจริงผมไม่รู้ว่าจะ ผมจะสอนยังไงอะ วิธียิงฟรีคิกอะ
ต่อบอลยาวมาถึงโรนัลโด
โรนัลโดโอ้โห เกือบไม่เข้า โดนเซฟ แต่ซองแตกครับผม ใครว่ากูตัวหรือเปล่า คริสเตียโน โรนัลโด ซองแตกครับ โดนแค่ปลายมือ
ทีมมีสีหน้าสด
เหี้ยแหลกมากเลยว่ะทุกคน คลิปนี้ขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆอะ ไม่รู้ว่าผมจะแก้ยังไงแล้ว ถ้าแบบ ยิ่งอัปเดตแบบยิ่งไฟล์เกมยิ่งใหญ่ขึ้น ทำให้ผมคอมผมแหลกขึ้นเนี่ย เล่นไม่ไหวยังไงก็ต้อง ก็ต้องได้เลิกทำจริงๆอะ โอ้โห ยิงไม่เข้าโรนัลโดเชี่ยอะไรเนี่ย
เสียดายโรนัลโดยิงออกไปนิดเดียวนะครับ
เท้าซ้ายเชี่ยอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละทุกคน ถ้าแบบยิ่งเกมอัปเดตทุกทุกทีอะ ที่เกมอัปเดตอะ คอมคอมผมจะเริ่มแหลกขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้เป็นไร ไฟล์เกมมันใหญ่ขึ้นหรอหรือยังไง โอเดการ์ด ไม่เข้า เบลลิงแฮมซัดไกล โอ้โห เกือบสวย ข้ามคานนิดเดียวครับ ไป คริสเตียโน โรนัลโด ดิ ไปได้ เข้าขวาปั่น เข้าซ้ายยิง เรียบร้อย โอ้โห ทั้งขวาทั้งซ้ายก็มาดิ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ลูกนี้ โอ้ ไม่ได้สู้นานแล้วว่ะ ไม่ได้กดท่าดีใจโรนัลโดเลย ลืมเลยไม่ได้สู้เลยคลิปนี้
เป็นเกมที่ทีมครองเกมได้
โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้คลิปเสริมทัพเรอัลมาดริดของเราก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อี พี แรกก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะ กดติดตามกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะเสริมตัวไหนลงในเสริมทัพเรอัลมาดริดนะ แล้วก็ฝากติดตามรายการเสริมทัพเลสเตอร์ด้วย แล้วก็รอติดตามเนาะว่าจะเสริมตัวไหนอีกในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เสริมทัพเรอัลมาดริดมีประมาณนี้ครับทุกคนชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็รอติดตามนะใครอยากให้ผมทำฟูลทีมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฟูลทีมงบน้อยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผมคลิปหน้ามาแน่นอนสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว